สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราก็มาหาเพื่อน love นะคะ เพื่อน love ของแหม่มเองชื่อหญิงเปิ้ลนะคะ วันนี้นะคะหญิงเปิ้ลได้ข่าวว่าเขาจะมาทำผมเคราตินนะคะ คุณผู้ชมที่ร้าน Skill Hair Salon นี่นะคะ คือร้านทำผมที่เพื่อนเปิ้ลเขาแนะนำให้แหม่มมาทำนะคะ แต่วันนี้นะคะแหม่มไม่สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่า คิวเขาแน่นมาก ถ้าเราไม่จองคิวเนี่ยเราจะไม่สามารถได้ทำเลยนะคะ เพราะลูกค้าเขาเยอะจริงๆนะคะ ช่วงนี้เพื่อนเปิ้ลบอกว่าถ้าไม่ได้รับไม่ได้จองคิวก็ทำไม่ได้ อะวันนี้เราก็มาหาเพื่อนเฉยๆก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้ว นี่เขาบอกว่าคิวเต็ม นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> เพื่อนเปิ้ลแอบมาดูแอบมาดู แอบมาดูเพื่อนเปิ้ลนะคะ เธอกำลังทำอยู่ที่ เนี่ยค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะคุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้ทางร้านเขาก็เขียนเอาไว้นะคะว่าคิวเต็มค่ะ โอ้ผมสวยจังเลย มาหานางแบบ <laughs> มาหานางแบบ สวยเชียว ตอนนี้เพื่อนเปิ้ลก็กำลังลง น้ำยาเพิ่มนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ลงน้ำยาอะไรนะคะ เคราตินเหรอ โกร่งอ๋อ ตอนนี้นะคะเพื่อนเปิ้ลก็กำลังทำผมสวยงามนะคะคุณผู้ชม แหม่มแวะมาหาเพื่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศที่ร้าน Skill Hair Salon นะคะ ลูกค้าเยอะมากๆเลย นะคะ ลูกค้าเขาเยอะมาก คิดว่าเปิ้ลใกล้เสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จนะ คิดว่าเปิ้ลใกล้เสร็จแล้ว เหรอ อันนี้เพื่อนเปิ้ลกำลังทำผมสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปทำงานต่อแล้ว แวะมาหาเปิ้ลเฉยๆ นะคะ เพื่อนเปิ้ลทำผมสวย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ